สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ นี่ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะหรือต้นอะไร นั่นมาแอบถ่ายบ้านพี่เขาอีกแล้วค่ะ
นอนดึกเขาปวดฟัน
ฮะ
นอนดึกเขาปวดฟันกินหมูกระทะไปปวดฟัน
เขาตัด เขาตัดไหมไม่ตัด
ตาย
โอเค <laughs> นั่นมา นั่นมาตัดผมนะคะ ตื่นหรือยังเจ๊
ตื่นแล้ว
โอเค นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ กุหลาบสวยมากเลยค่ะ นะดอกกุหลาบสวยนะ สวัสดีวันอาทิตย์ สดใสมากเลยค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ นี่นันเคยมาถ่ายทำให้ดูแล้วนะคะ นันเคยมาถ่ายทำให้ดูแล้วค่ะ จะเป็นบอลทุกอย่างเลยบอล ไปได้เลยหรือยังเจ๊
ฮะ
ไปได้เลยหรือยัง
เดี๋ยวสิ
อ๋อ <laughs> สวยนะคะ สวยดอกกุหลาบสวยเนาะ เนี่ยวันนั้นชอบมากเลยเนี่ยต้นเนี่ยเนี่ย
เนี่ยไอเนี่ยมันออกมาสวยนะดูในใบใหม่
นี่ไงหนูถ่ายคลิปอยู่นะ หนูถ่ายคลิปก่อน โอ้ยอิจฉาคนมีสวนอยู่แถวนี้จังเลย อิจฉาคนมีแถวดินแถวนี้ <laughs> นั่นไม่มีสวนทำแล้วค่ะที่เนี่ยหมดแล้ว นี่ แต่มันก็ชุ่มอยู่นะเจ๊ ใบนี้สวยมากเลย เนี่ยเป็นบอนสีนะคะ ติดต่อได้นะคะ ต้นไหนคะเจ๊ อันนี้เขาจะเป็นเรียกหนวดฤาษีเนาะต้นนี้จะเป็นหนวดฤาษี เจ๊ชี้ต้นไหนเมื่อกี้เจ๊ชี้ต้นไหน
เขาออกใบใหม่มาให้มันทาสี เนี่ยเป็นสีขาว
อ๋อ เจ๊ว่าจะออกใบใหม่ไปดูซิ เห็นไหมคะโอ้สวย เนี่ยนันนันโอ้ เนี่ย ใบนี้จะมีสองสีอะสีเนี่ยสนใจติดต่อนันได้นะคะเดี๋ยวนันมาคุยกับเจ๊เนี่ยใบนี้ก็จะเป็นสองสีนะคะ สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย เป็นบอนสีหมดเลยค่ะ เนี่ยสวยเนาะ นันนำมาฝากทุกท่านค่ะใครใครที่ชอบบอนสีนะคะอยู่ข้างๆบ้านนันที่ทำงานนี่นะคะ วันนี้วันอาทิตย์นั้นเราจะมาตัดผมพอดีน้องเขา ยังไม่ว่างก็เลยมาถ่ายคลิปดูค่ะ สวยๆกันเลยค่ะ บอนสีเนาะวันนี้วันอาทิตย์ทุกท่านไปเที่ยวไหนหรือเปล่าคะ แต่เนี่ยนันจะชอบใบแบบเนี้ยนันว่าสวย เมื่อกี้บอลบอลใบสองสองสีเนาะบอลอะไร นันไม่ค่อยรู้ต้นไม้ว่าบอลบอลสีอะไรชื่ออะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้ค่ะไม่รู้ไม่ค่อยรู้จักชื่อค่ะ ก็มาตัดผมอันนี้จะเป็นต้นอะไรนะ มันสลายไหม ไปตามลูกอีกแล้ว ไม่ต้องตามเดี๋ยวเขาก็เรียกแหละ นี่บ้านไม่รู้โรยนะคะนี่บ้านไม่รู้โรยสวยมากเลยแล้วต้องไปไหน มันจะเป็นทองอุไรสวยทองอุไร นี่เป็นบริเวณนะอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ถนนใหญ่ นี่ค่ะใบเนี่ย นี่มันเป็นใบเดียวแล้วมีสองสีนะคะเนี่ยใบเดียวสองสีเลย แซมด้วยต้นกุหลาบสวยไหมคะสวยไหมคะ มันเข้ามาสองเที่ยวแล้วค่ะตรงนั้นจะมีปลาเนาะ เดี๋ยวจะไปเดินดูปลาเออไม่ไปดีกว่าจะเป็นดอกชมพูกุหลาบสีชมพูด้วยนะคะ ที่นี่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ถนนใหญ่ กำลังจะเป็นป่ามัน ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ ถ้าเป็นนันนันก็จะบอกว่าต้นเผือกสีดำ อันนี้เรียกต้นอะไรนะเจ๊เนี่ย
อันนี้ลำซำ
ต้นลำซำนะคะทุกท่าน
ต้นลำซำ
ลำซำมาไปปลูกที่บ้านเป็นไม้มงคลนะคะลำซำ
อืมไม้
ไม่ตกกี่วันแล้วถึงถึงฉีดถึง
เออ
เจ๊
เมื่อวานไม่ตก
เมื่อวานทำไมลดเร็วนักอะ
มันอยู่ในกระถางแล้วมันไม่ค่อยได้โดนน้ำ
อ๋อเหรอเนี่ย จะเป็นชบาชบาดา
สวยนั่นน่ะ
นี่ค่ะ
ไอใบมันจะสวยอะนะ
ชบาใบสวยมาก นั่นรอตัดผมค่ะไปทางนู้นได้ยินเสียงเพลงเลยต้องหลบ เขาไม่ให้ติดเพลง ว้าเจนนี่ต้นนี้เป็นสีแดงหมดเลยอ่ะ เจนเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ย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 โอ้โหเนี่ย สวัสดีทุกท่านค่ะนั้นเอาต้นไม้มาฝากนะ เนี่ย นั่นก็ชอบนะแต่นั้นไม่มีที่ทำหรอกเนี่ยต้องกลับบ้านไปทำ เจ๊ทุเรียนเป็นยังไงมั่งสวยป่ะ
ทุเรียนสวยน่ะเดินไปดูสิ
เหรอ
อ่า เราถ่ายไปเรื่อยๆไปถึงนู่น
ขนุนสุกแล้วนะ จะเป็นบริเวณบ้านพี่เขาค่ะ ฮะ นี่เป็นดอกลำไยป่ะเจ๊ ลำไยมีดอกแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลำไยมีดอกแล้วค่ะทุกท่าน ต้นลำไยค่ะ ลำไยออกดอกแล้วอ่ะ นี่คือดอกลำไยนะเจ๊ได้ทำสารไหมอ่ะ เออที่บ้านมีอยู่ต้นหนึ่งหลังไอ้นั่นอ่ะใช่ใช่เนี่ยต้นประมาณเนี้ยเนี่ย หลังบ้านพี่เก๋อ่ะ ไม่เคยมีลูกเลยอ่ะ
ทำสารได้เดือนหนึ่ง
เหรอ
เดือนหนึ่งเออออก
เหรอ
ออกดีเหมือนกัน
โอ้ออกดีมากเลยดอกออกดีมาก
ไปต้นทางนู้นทางที่ไปต้นลำไยอ่ะ ทางไปทุเรียนน่ะดกมาก
เหรอ
ช่อดี
เดี๋ยวไปแอบไปดูต้นทุเรียนก่อนเจ๊มีหมาป่ะทางนู้นนะไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยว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 ต้องเขาก็เรียกหนูเองแหละใช่ไหม นี่ค่ะทุกท่าน ไปดูต้นทุเรียนก่อน เดี๋ยวบ้านพี่สาวค่ะบ้านพี่ชายบ้านพี่สาวนะคะ มันขอมาถ่ายคลิป สักสิบนาทีเนาะจะไปดูต้นทุเรียนนะวันนั้นชอบต้นทุเรียน เป็นเนี่ยเป็นดอกอะไรนะเนี่ย ดอกนี้ก็สวย เป็นดอกไม้นี่ดอกจะหอมมากเลยนะคะ หอมที่จะเป็นปลา เป็นบ่อปลาที่นัน ที่นันพามาดูตอนนั้นนะวันนี้น้ำใสปิ้งเลยค่ะ ครับ ครับ ครับเร็ว ครับนี่ ครับจะไปดูต้นทุเรียนนะคะ ตามค่ะน้องจะเลี้ยงนี่จะเป็นต้นทุเรียน ต้นใหญ่มากต้นนี้ประมาณสามร้อยสามร้อยกว่าบาท โคนใหญ่เลย ต้นมะยม นันบุกถึงที่ถึงหลังบ้านเลยค่ะ นี่คือการปลูกทุเรียนนะคะนี่ ทุเรียนต้นเล็กอยู่ จะปลูกเป็นโตแล้ว นี่ค่ะต้นทุเรียนค่ะ อันนี้ที่ทุเรียนที่ระยองนะคะทุกท่านทุเรียนที่ระยองนะคะ เมียวเมียว เมียวเมียว เมียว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  อ่ะเมียวเมียวเมียวเนี่ยชื่ออะไรน้องชื่ออะไรมาแล้วเมียวเมียว มาแล้วเนี่ยเห็นนะ ก็ไปต่อค่ะนั่นจะไปตัดผมค่ะนั่นจะไปตัดผม นี่จะเป็นต้นมะละกอเนาะ ต้นมะละกอนี่ต้นทุเรียนงามมากเลยอ่ะ เดินขอโทษจะมีขยะหน่อยนึงเนาะ อ่ะเข้าถึงบ้านแล้ว นี่ค่ะ ครับ ชื่อปลาครับครับ ครับ เยอะเลยค่ะ นันขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเนาะที่แวะมาดูคลิปวรณันเนาะ มาดูคลิปให้วรณันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยเนาะทุกท่านปลอดภัยนะจาก เรื่องไม่ดีต่างๆอะไรเงี้ยขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ นันขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ